พบกับครูพรนะคะ ในช่อง Travel with Phon ค่ะ วันนี้ครูพรพามาเที่ยวราชบุรีนะคะ พักเรื่องของคุณแตงโมนิดาแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวที่สวนเจนวิทยาธรจังหวัดราชบุรีค่ะ เดี๋ยวเราไป ด้วยคันนี้เลยนะคะ โอเค ค่ะเดี๋ยวตามครูพรเข้าไปในสวนเลยนะคะ สวนที่นี่นะคะก็จะ ด้านหลังก็จะเป็นภูเขานะคะ ช่วงเย็นหรือว่าช่วงเช้าอากาศจะหนาวมากนะคะ แต่ตอนนี้ ครูพรมาตอนกลางวันนะคะ ที่สวนก็จะมีปลูกมะม่วงนะคะ สามารถมาซื้อมะม่วงหรือว่าซื้อผลไม้ที่สวนนี้ ได้โดยตรงเลยนะคะ ก็มีปลูกกล้วยหอมด้วย
ฝนเพื่อนก็เหมือนฝนเรา จริง
เรามาชิม ลำไยที่นี่นะคะลำไยที่นี่ พันธุ์อะไรคะ
เบี้ยวเขียวค่ะ
พันธุ์เบี้ยวเขียวค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ
นี่นะคะ อืม
เป็นยังไงบ้างคะ
กรอบหวานอร่อยมาก
เนื้อเป็นไงเนื้อมัน
เด้งๆ
เด้งๆกรอบเด้งๆใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เจ้าของสวนนะคะ ว่า สวนนี้อยู่ที่ไหนนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรสำหรับนักท่องเที่ยวบ้างนะ ค่ะ อันนี้คือเจ้าของสวนนะคะ คุณรีค่ะ เดี๋ยวให้เจ้าของสวน
ค่ะ
แนะนำเลยค่ะว่า ไร่เจนวิทยาธรอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วก็มีผลไม้อะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยวอะไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ ไร่เจนวิทยาธรค่ะ อยู่บ้านห้วยศาลา ตำบลท่ายาง อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรีค่ะ
มีกิจกรรมอะไรสำหรับนักท่องเที่ยวบ้างคะที่นี่
อนาคตนะคะ จะมีลานกางเต็นท์แล้วก็ตอนนี้มี ATV ให้ขับค่ะ เสร็จแล้วก็ตอนนี้มีลำไย เบี้ยวเขียวแล้ว
ตอนนี้ผลผลิตอะไรที่ออกขายอยู่คะ
มะยงชิดค่ะมะยงชิดทูนเกล้า
ค่ะเป็น ค่ะ
อร่อยมากตอนนี้ฉ่ำเต็มต้นเลยค่ะ
ค่ะแล้ว
แต่แล้วก็มีลำไยเบี้ยวเขียว
ค่ะ แล้วลูกค้าสามารถมาซื้อของมาซื้อผลไม้ที่สวนได้เลยไหมคะ
มาได้เลยค่ะราคาถูกกว่าตลาดค่ะ
ราคา
เสร็จแล้วก็มาเด็ดได้เอง
อ๋อ มาเลือกเองบนต้นได้เลยใช่ไหมคะ
มาเลือกเองบนต้นได้ค่ะ เสร็จแล้วก็เนี่ย
ค่ะ
เงาะก็กำลังจะมีแล้วนะคะ ตอนนี้ดอกเต็มต้นเลยค่ะ เงาะทุเรียน
ที่เห็นอยู่นี้อันนี้เป็น ดอกของเงาะนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เงาะเริ่มออกดอกแล้วนะคะ ก็ฝั่งนี้ด้านนี้จะเป็น สวนเงาะนะคะ ส่วนตรงข้ามกับสวนเงาะนี้ก็จะเป็น มะม่วง นะคะเขาปลูกมะม่วงเป็นแนวสองฝั่ง อย่างที่บอกนะคะ ที่นี่เป็นสวนผสมผสานค่ะ เดี๋ยวครูพรจะซูมให้นะคะ
ลำไย
ปกติลำไยนี่ออกหน้าไหนคะ
หน้านี้แหละค่ะหน้านี้จะเยอะใช่แต่นี่เป็นพันธุ์เบี้ยวเขียวเพราะว่าเนื้อเขาจะแห้งมาก
หน้าร้อน เดี๋ยวทางเจรีนะคะ คุณลีนะคะเขาจะพาไปดูสวนอะโวคาโดนะคะ ที่กำลังเริ่มทำค่ะ ตอนนี้เริ่มมีผลผลิตเล็ก ๆนะคะ แต่ว่าจะขยายต่อไปนะคะ
มีไม่กี่ต้นนะคะแต่ว่าเพราะว่าที่นี่เน้นทุเรียนเป็นหลัก นี่ค่ะกล้วยหอม
อันนี้กล้วยหอมอะไรคะเนี่ยกล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทอง
ในสวนก็จะเป็นสวนผสมผสานนะคะ ปลูกระหว่างกล้วยหอมทอง แล้วก็มะม่วงอะโวคาโดนะคะ ที่น่าจะเป็นออกผลผลิต
เป็นพันธุ์ใหม่เลย
พันธุ์ใหม่ อ๋อ 1304 อันนี้เป็นผลผลิตแรกไหมคะ
ผลผลิตแรก เนี่ยค่ะลูก ดูลูกสิคะลูกถ้าโตเต็มตัวลูกมันเกือบกิโลอะ โอ้โห
โอ้
นี่เป็นลม
เขียนว่าเขียวเลย โอ้ลูกโตมาก ลูกหนึ่งถ้าใหญ่แบบว่าจนแก่จนสุกกินได้นี่ประมาณ1 กิโลใช่ไหมคะ
น่าใช่ ประมาณน่าจะประมาณนั้นค่ะเพราะว่านี่ลูกหนึ่งก็ครึ่งกิโลกว่าแล้วค่ะ บางลูกเนี่ยใหญ่เกินกิโลลูกบนสุดนั่น
อันนี้คือสวนมะม่วงนะคะที่เลยจากสวนทุเรียนสวนอะโวคาโดมาแล้วก็จะเป็นมะม่วงนะคะ เดี๋ยวเราตามคุณลีเจ้าของสวนไปเลยค่ะ
นี่ร่วงเนี่ยอาทู มะม่วงพันธุ์อาทู
อาทูจะลูกกลมๆเนื้อมันเป็นยังไงคะรสชาติ
ใช่ลูกกลม หนึบหนึบต้องคนชอบนะคนถึงจะชอบ ลูกหนึ่งประมาณกิโลนึง เนื้อเยอะมาก
แสดงว่าอันนี้ยังแก่ไม่จัดลูกยังเล็กอยู่
โอ้นี่ร่วงแล้วค่ะลูกเล็ก
อ๋อ
จริงๆลูกใหญ่ค่ะนี่ค่ะ
ที่นี่มี2คันนะคะ เดี๋ยว
กำลังดูเอารู้มาแล้ว ขับว่า
ไปถึงไหนเจรี นี่ไงข้างนอกก็สวย เอาเธอถือว่า เที่ยวขับ ATV ชมสวนนะคะ
นี่จะเป็นทุเรียนนะคะเนี่ย ทุเรียนออกดอกแล้วออกลูกแล้ว
อ๋อ อันนี้
ค่ะนี่มะยงชิดเนี่ยห่ออย่างดี
ทุเรียนนี่คือเก็บผลผลิตไปแล้วใช่ไหมคะ
ยัง ปีนี้เหรอคะยังค่ะยัง
อ๋อ ยังไม่ได้เก็บแต่ว่า
น่าจะเป็นเดือนพฤษภาเหมือนกันค่ะพร้อมเงาะเลย
เริ่มออกดอกแล้ว
ใช่นี่มะยงชิดห่ออย่างดีเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้คือ
ห่อมะยง
มะยงชิดนะคะ แล้วก็ทางสวนเนี่ยจะห่อมะยงชิด ค่ะ เพื่อไม่ให้แมลงตอมใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ ลูกสวย แกะดูได้ไหมคะว่า
เดี๋ยวเลือกลูกฉ่ำๆให้ ลูกเล็กๆสวยงาม
เอาตกแล้วค่ะเจลีตกพื้นลูกหนึ่ง
อ้าว แตกเลย
อันนี้เป็น
ชิมอันนี้กินได้เลยลูก
มะยงชิดนะคะ ซึ่งแบบ
มะยงชิดนี่ฉ่ำแล้วกิน
ที่สวนเนี่ยพอมะยงชิดเริ่มแก่นะคะเขาก็
นี่กินให้แม่ดู
จะห่อกระดาษไว้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ
ใช่
อันนี้คือแกะมาเรียบร้อยเด็ดมาจากต้นแล้วรสชาติเป็นไงบ้างคะ
ฉ่ำมาก
สามารถทานได้เลยนะ ไม่มีสารเคมีนะคะ เด็ดที่ต้นทานที่ต้นได้เลยค่ะ การันตีค่ะ ไหนดูสิไหนดูเนื้อสิคะ น้ำลายไหลลูกหนึ่งเท่ากับไข่เบอร์0นะคะ อันนี้ เท่าไม่ใช่เบอร์0บางลูกก็เบอร์0บางลูกก็เบอร์2เบอร์1นะคะ แต่ว่าใหญ่สุดเนี่ยเท่ากับไข่เบอร์0เลยที่น้องทานอยู่นี่ก็ไซส์ประมาณไข่เบอร์ 2ค่ะ
หน้าเบอร์ 0ได้
ค่ะ
ลูกใหญ่ อันนี้มันอร่อยแบบเบอร์0 เลย
ว้าว
อืม แช่เย็น อืม
อร่อยไหมคะ
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน
กรอบ
เด็ดทานกันจากต้นเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่มีสารปลอดสารพิษนะคะ ค่ะ แล้วก็เขาดูแลรักษาอย่างดีค่ะ วันนี้เจ้าของสวนก็พาลุยเองเลยนะคะ ในส่วนอีกฝั่งหนึ่งฝั่งของตรงข้ามกับสวนมะยงชิดนะคะ ก็จะเป็นทุเรียนนะคะ คือที่สวนเนี่ยบอกแล้วว่าเน้นเป็นสวนทุเรียนนะคะ แต่ว่ามะยงชิดเนี่ยออกมาก่อนก็เก็บมะยงชิดก่อนเหมือนกับเป็นสวนผสมผสานปลูกผลไม้หลายอย่างนะคะ อุ้ยตอนนี้ก็ทุเรียน เริ่มออกดอกแล้วนะคะ
ทุเรียนเริ่มออกดอก
อันนี้ทุเรียนพันธุ์อะไรคะ
อันนี้หมอนทองเพราะฝั่งนู้นพวงมณี
อ๋อ แล้วปลูกใกล้กันพันธุ์มันไม่ไปปนกันเหรอคะ
ไม่ทราบเหมือนกัน
อันนี้ดอกของหมอนทองนะคะ
ใช่
แล้วก็ตัวนู้นเป็นพันธุ์อะไรนะ
พวงมณี
พันธุ์มณีค่ะพวงมณีค่ะ
พวงมณี
โอ้มีที่ต่อออกดอกที่เก็บได้นี่มีกี่ต้นคะเนี่ย
7-8 ต้นเองค่ะเพราะส่วนที่เพิ่งซื้อมาต่อจากเขาเหมือนกัน แต่ตอนซื้อมาคือรกร้างมากอันนี้เอามาแบบ บิ้วใหม่หมดเลย
อ๋อ เราก็คือมาเหมือนกับพัฒนาใหม่
บูรณะใหม่หมดเลยค่ะใช่
เป็นพัฒนาสวนใหม่
ใช่ใช่
แต่ก็ดีนะ พูดถึง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอากาศที่นี่ท่าทางจะดี
ดีตอนคืนเย็นเลยค่ะ
เนี่ยค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นมะยงชิดนะคะ
นี่มะยงชิดหมด
ก็คือ ด้านหนึ่งเป็นทุเรียนด้านหนึ่งเป็นมะยงชิด ตอนนี้คือทางสวนเนี่ยก็เก็บผลผลิตของมะยงชิดนะคะ ส่งขายในกิโลกรัมละ 80 บาทนะคะ ค่ะ นักท่องเที่ยวก็สามารถ มาเก็บที่สวนได้เลยนะคะ หรือว่าซื้อที่หน้าสวนได้ค่ะ สวนหาไม่ยากนะคะเดินทางจากกรุงเทพมาทางธนบุรีปากท่อนะคะ เปิดแมป Google นะคะ พิมพ์คำไปว่าสวนเจนวิทยาธรนะคะ ก็มาได้เลยค่ะ มาถึงที่สวนได้เลยค่ะ
That's what you got me thinking lately. You're not the one. No, no. You're not the one. No, no, no.
เดินสวนนะคะชมสวน
I'm moving on, admitting we're
นี่เป็นโซนที่กำลังเริ่ม
That's what you got me thinking lately. Lately.
อันนี้ คุณลีเขากำลังเก็บลำไยให้ลูกค้านะคะ ให้นักท่องเที่ยว ที่แบบ
ใจก็โดนเขาเหมาไปหมดละเหลือแต่ไม่ใหญ่ละ
ค่ะ แล้วตอนนี้เดิน เดินเล่นไปก็ มีลูกค้าแวะมานะคะ เก็บสดๆจากต้นเลยนะคะ
พอดีลำไยเขาเหมาไปเยอะมากแล้วค่ะเหลือแต่เศษๆไม่เยอะแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าพันธุ์นี้มันหายากไง ที่เด็ดก็อยู่บ้าน
It's not that easy. Waking up in this place all alone. Staying up night and day
ต้องดูด้วยลูกใหญ่อะ
on the phone. I need me to be whole again.
ของสวนปีนเองแล้ว
โอ้ข้างบนลูกใหญ่มากเลยอะแต่ที่ตัดไม่ได้เอามาไม่ได้ว่าครูปุ่นจะเอา
No, no. You're not the one, no, no, no. I'm moving on, admitting we're done. That's what you got me thinking
สรุปหนักไม้สบาย สวยดิลำไยถ้าไม่เอากิ่งก็ไม่สวยสิ ครูเด็ดทั้งลูกเลยเดี๋ยว
Lately,
อุ้ยลมแรงแล้ว
I've been trying to fix the mess,
หักเอาหักใบออก
get myself up out of bed, but I'm feeling empty.
เอาครูเอาโทษนะครู
Maybe
เมื่อกี้เห็นสอง ลูกไอ้ลูกนี้
I need to try something else.
ลูกใหญ่
Get
เอ้า ร่วงเลย
you out of my head. You can't save me. Waking up in this place all
ไหนนี่เหรอ
ไม่กิ่งนี้นี่กิ่งนี้
alone.
นั่นแหละกิ่งนั่นแหละกิ่งนั่นแหละแต่ว่าอ้าวอุ้ย
On the phone. You're not the one. No, no.
ครูเด็ดดิ
You're not the one. No, no, no.
I'm moving on, admitting we're done. That's what you got me thinking lately.
เฮ้ยแก่เปล่าวะ
It's been harder for me now. It's been harder for me now.
คนเด็ดแต่ แก่
It's been harder for me now. It's been harder for me now. But I'll get through it somehow. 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 You're not the one. No, no. You're not the one. No, no, no. I'm moving on.